<laughs> อยู่ในป่าหนามพี่น้องเอ้ยว่า
ทางนี้ว่ามีตึกเลยทางผมยัง
กลับไปนี่ได้ไปหากิมหนามบ่ละไปบ่ว่าตีนว่ามือละ คาดว่าสิอาญะอยู่ครับแผนนี้ครับ เอ้ยเอ้ย
โอ้ออกหลายตัวแถววะ
พูดนะพูดนะ เอาครับน้ำใกล้เบิดแล้ว อ๋อถ้าเบิ้งตอนกู้แหขึ้นมาพี่น้อง สีน้อยสีหลายนะครับถ้าคิดว่าบ่ธรรมดานะครับแหนี่นะครับเพราะว่าหลังบ้านตรงนั้นไอ้ป้อมบ่ได้ต้องเลยบ่ได้แตะเลยครับ แต่ว่าขังไว้บักคักละ เอ้ยพี่น้องเดือดเป็นเดือดตอนเนี้ย <laughs> เบิ้งครับบาทพี่น้อง
เดี๋ยวเราแพ้กันเรียน
<laughs> ฟังเสียงเลยพี่น้องเอ้ยปาดปาดพะนะ เอาลุ้นครับ
เอ๊ะ
เอาพี่น้องครับใกล้แล้วใกล้แล้วความระทึกใจ นะครับ
นี่ยัง หมดน้องไว้อยู่หันเลยป่ะ
เอาขอนแล้วพี่น้องมานะเอากำลังตุ่มแล้วพี่น้องกำลังตุ่มแล้ว เอาเคลียร์พื้นที่แล้วเอา พี่น้องครับเสียวขึ้นแล้วบ้านนี่เป็นยังไง อาญะแท้อาญะแท้ ครับยกแล้วยกแล้วยกแล้วเอ้ย อึบอึบ ยกขึ้นมายกขึ้นมาโอ้ย โอ้ยพี่น้องครับพี่น้องที่เคารพ
เอาลงอีก
ปาดปาดปาดตัว อาญะ โอ้โหพี่น้องครับ ปาดตัวดอกเดียวพี่น้องดอกเดียว โอ้ยสมการรอคอยเหลือเกินนะครับ
ดอกหมดเวลากินล่ะ
เบิ้งสีเสือแล้วพี่น้องเอ้ยหมานประมาณนะครับ ปาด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 นะครับโอ้โห
เลย
อุ้ย เด็ดสุดเลยดอกนี่
ก็200 โลจะขึ้นมาได้
<laughs> โอ้ เต็มสตรีมครับ ปาดปาดพี่น้องครับสิบ่ได้อยู่บ่30 โลดอกเนี่ย เอาเฮียซะน้อยยี่สกอ่ะ เอ้ยพี่น้องครับคักอีดีครับดอกนี้ไหม หลังบ้านไหม
มามามาเอาขึ้นมาเฝ้าปลด
พี่น้องว่าเบิกครับพี่น้องลากเข้ามาแล้วพี่น้อง โชคดีเลยลากมาหนากล่องพอดีพอดีครับ
ถ้ามันถือกแหกับเฝ้าเอาออกแล้วก็ไปตึกอีก
จะเสือๆซะ
เออมันละเลน้อยู่มันสิได้ป่าดอก
โอ ย แหเดียว
ปวดมันปวดเขา ปวดใจเล่าอ่ะดิ
บ่เฮ็ดบ่เป็นฮ้อน
อาญะอาญะพี่น้องเอ้ยเบิ่งครับเบิ่งครับแม่นหยังแน่ล่ะเนี่ยหันพี่น้อง ปลาในปลาตะเพียนปลายี่สก มีสูแนว
บาทเดียว2,000อย่าไปขึ้น
จังว่าขึ้นทุนแล้วนี่ ปาดโธ่
มีหอดปลาบูหน่อย
<laughs> ปลาบัวหน่อยสมองเจ้าของนี่ละตี <laughs> โอ้คักคักคักครับพี่น้องดอกนี้ครับ โอ้ เฝ้าได้เฝ้าดีหลังบ้านก็ได้เฝ้าไว้คักไว้เนี่ย
โอ้ยอย่าเอาดูหลายเด้อ
เบิ่งมันสิเดินเบิ่งมันสิเหียน้ำเบิ่งมันสิตกลงน้ำอีกแน่นะ
บูมันหลาย
เอ้ย
ไว้เดี๋ยวไปขายแหม
ผมคาดการณ์โดยสายตาก็บ้า บ่30 โลก็เหลือหน่อยแล้วว่าโยหันเอา
เออ
เอ้ย
เอ้ยแบบ
เต็มคาราเบล
คักแน่พี่น้องเอ้ย
ตัวนี้ออกกันตัวนี้เห็นมั้ย
เกียบเป็นออก โอ้ยยี่สกมีแต่มันงาม
ใส่บูบานมอง
หาส่วนบ่พอเลยบัดนี้
มันเพิ่นสารก่อน ปลาอีเหลืองคือหลายเถอะวะ
อู้นั่นแหละมันดีเท่า เดี๋ยวไปขาย
เออ
เฮ้ยพี่น้อง บ่หน่อยบ่หน่อย
หาแม่นโลพื้นไว้เป็นป้าพื้นสิเอาวัตถุโตก็ได้
ปลานั่นบ่มันก็บ่เข้า ขาบ่ลงมาฮอด
ฮะ สุดยอดพี่น้อง บาดนี้ก็ปลดซะแล้วบาดน้ำมันหลายๆอ่ะ
เดี๋ยวนี้ได้ เฮาบ่ค่อยได้ปลานิลเด้เนาะเหลียวเบิ่ง มาสร้างแม่ก็สิเอาซุมนี้แล้วส่ง แต่ปลานิลนี่บ่มีขายมื้ออื่นเด้ค่ะ
โอ้ย
จักพื้นเดินอยู่หันแหนั่นน่ะ
พื้นเดียวครับ
พื้นเดียว แต่ว่าหาสนบ่พอพี่น้อง
เฮียสองสี
มุนอ้อยเหาะอยู่เดี๋ยวนี้ ผมกา30แล้วไอ้ป้อมดอกเนี่ย
วางโลกว่า 2 โล 2 โลอยู่ครับ แล้วก็กินไว้ตัวละ10 โล ไม่กินเก็บก่อนโอ้ยโอ้ยออกอีกละ
เนี่ย
ปล่อยหูที่ยืนนี่เอาเขาออกเขาก็อยู่หรือคนละตัว มันก็แห้งนิดหน่อย
ไม่ได้ปลานิล
เอ้ย ยังไงไอ้ตั้ม
บักกันมาต้มตึกบ่ถือว่าจำบ่ถือ
เอ้ยนั่นไอ้ตั้มเอาขึ้นไปอีกแล้วครับ
ตั้ม
มันไม่ยำ ผมไม่ยำเดี๋ยวใคร
ปลานี่มันไข่บอกว่าพี่เหลือง
ปลาต้ม
นี่เป็นตะซุ่นเหลืองคือว่าหลังขี้กันอยู่นะ จนเราไม่จับไหมครับ
เบิ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ยปลาแม่ตัวงามคักงามเนี่ย3 โลได้วะ
2 โลครึ่ง
ประมาณ2 โลกว่าครับแต่ละตัวครับปลายี่สกไง2 ตัว5 โลตีไปโลด
ขีดนึงนั่นแถมมันไป
สุดยอดของเพิ่นนะครับดอกนี้
ต้มบ่เนาะบัดเสียตังค์ก็ได้หลายบัดสิว่าอีกล่ะ
นั่น ว่าหลายในป่าสิวางเศร้าโล
อันนี้เป็นของพ่อตันนะครับถุงสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ทยอยเอาปลาขึ้นพี่น้องนะครับถ้อยก่อนมันจะตายมันจะเน่าก่อนไปแช่แข็งซะก่อน นะครับแล้วก็มาหาอีกรอบนะฮะเบิ้งใส่เต็มเข่งนี่บ่เอา บ่ถึงเข่งจ้อย
สูสีก็ว่าหั่น
<laughs>
ปฏิลีหลายก็นี่เห็นบ่
เบิดมันเบิดกี่เบิดเดียดอะไรเงี้ยท่อนเลยซ้ำนี่แหละ40 โล
สรุปแล้วของพ่อตันเข่งนี่เกือบ40 โลว่ากันอีก30 โลประมาณ70-80ครับ
เดี๋ยวมันถึง200อยู่
ประมาณ70 ถึง 80 โลครับพ่อตันรอบนี้ครับตัวขึ้นมาหันนะครับ โอ้ผ่านแล้วล่ะของว่า70 โลนะครับ 70-80 กิโลก็คือผ่านแล้วแหละ